กับวันอาทิต ย์พระผู้
E dopo tante volte in cui ho sperimentato la sua vicinanza, la sua compassione, la sua tenerezza,
อภิบาลผู้ประเสริฐ สมเด็จพระสันตะปาปา ฟรังซิสทรงเรียกร้อง ให้ฟังและทำความรู้จัก พระเจ้า
che idea ho io del Signore?
แล้วติดตามพระองค์ไป เที่ยงวันอาทิตย์พระผู้อภิบาลผู้ประเสริฐ แปด พฤษภาคม สัปดาห์ที่สี่ในเทศกาลปัสกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดราชินีสวรรค์ณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้พระองค์ทรงเรียกร้องเราให้ฟังพระเจ้ายามที่พระองค์ทรงเรียกเรา เพื่อเราจะได้ตระหนักว่าพระองค์ทรงรู้จักเราดีเสียยิ่งกว่าที่เรารู้จักตัวของเราเองเสียอีก และให้เราติดตามพระองค์ไปในฐานะที่ทรงเป็นพระผู้อภิบาลผู้ประเสริฐของเรา ดังในพระวรสารวันนี้ที่บอกให้เรารู้ถึงสายใยแห่งรักที่มีระหว่างพระเจ้ากับเราแต่ละคน
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
ในคำสอนก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปา
Il Vangelo della liturgia di oggi
ทรงนึกย้อนไปยัง พระวรสารประจำวันของ นักบุญยอห์นบทที่สิบ
ci parla del legame che c'è
ข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเรื่องผู้
tra il Signore e ciascuno di noi, di noi.
เลี้ยงแกะที่ ดี ที่กล่าวถึงพระเจ้าผู้ทรงใช้ภาพลักษณ์ที่อ่อนโยนและงดงามของผู้เลี้ยงแกะที่อยู่กับ
E per farlo Gesù utilizza un'immagine tenera, un'immagine bella.
ฝูงแกะของตน แกะของพระเจ้าจะฟังพระสุร
Ascoltano la mia voce,
เสียงของพระองค์
io le conosco
พวกมัน รู้จักและจะติดตามพระองค์
ed esse mi seguono. Tre verbi: ascoltare, conoscere e seguire. Vediamo questi tre verbi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มโดยตรัสอธิบายถึงกริยาสำคัญสามอย่างที่
Anzitutto le pecore ascoltano la voce del pastore.
ปรากฏในพระวรสารตอนนี้ นั่นก็ คือฟังรู้จักและติดตามพระองค์ตรัสอธิบายว่า
L'iniziativa viene sempre dal Signore. Tutto parte dalla sua grazia. È Lui che ci chiama alla comunione con Lui.
แกะจะฟังเสียง ของผู้เลี้ยงแกะ นี่แสดงให้เห็น
Ma questa comunione nasce se noi ci apriamo all'ascolto.
ถึงการริเริ่ม ที่มาจากพระเจ้าและพระหรรษทานของพระองค์ผู้ทรงเรียกเราให้เข้า
Se rimaniamo sordi,
ร่วม
non ci può dare questa comunione.
แต่สิ่งนี้เราจำเป็นต้องพร้อมและเปิดใจรับคำเชื้อเชิญและสายสัมพันธ์นี้
Aprirsi all'ascolto, perché ascoltare
พ่อทราบดีว่าทุกวันนี้เรามักมีเรื่องของงานครอบครัวและสถานการณ์ส่วนตัวต่างๆที่ประเดกระ
significa disponibilità, significa tempo dedicato al dialogo. Oggi siamo travolti dalle parole e dalla fretta di dover sempre dire e fare qualcosa.
ดังเข้ามาใน ชีวิต แต่เราก็จะต้อง หยุดเพื่อรับฟังบ้างเพื่อฟังพระวาจาของพระบิดา
Anzi,
เหมือนอย่างลูกๆที่ตั้งใจฟังอยากรู้อยากเห็น
quante volte due persone stanno parlando
และเปิดจิตใจที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกับพระเจ้าและเพื่อนพี่
e una non aspetta che l'altra finisce il pensiero,
น้องชายหญิงของเรา
la taglia a metà cammino, risponde,
แล้ว เขาเหล่านั้นก็จะประสบกับบางสิ่ง บางอย่างที่งดงามมาก
lasciala parlare bene, non c'è ascolto.
นั่นก็คือพระเจ้า จะทรงรับ
Questa è una cosa, un male del nostro tempo.
ฟังเขาด้วย พระองค์เอง พระองค์จะทรงรับฟังเรา เมื่อเราสวดภาวนาต่อพระองค์
Oggi siamo travolti dalle parole, dalla fretta di dover sempre dire qualcosa.
เมื่อเราวางใจในพระองค์ และเมื่อเราเรียกหาพระองค์
Abbiamo paura del silenzio. Quanta fatica si fa ad ascoltarsi, ascoltarsi fino alla fine.
แล้วจึงตรัสอธิบายต่อไปว่า
Lasciare che l'altro si esprima, ascoltarsi in famiglia,
การตั้งใจฟังพระเยซูเจ้าจะทำให้เราพบว่า
ascoltarsi a scuola,
พระองค์ทรงรู้จักเรา
ascoltarsi al lavoro e persino nella Chiesa.
และในแง่ของพระคัมภีร์การ รู้จักหมายถึงการรัก
Ma per il Signore anzitutto occorre ascoltare.
พระเจ้าทรงรู้จักเราและ ตัวตนที่แท้จริงของเรา
Lui è la parola del Padre
คือ ทรงรู้จักเรา
e il cristiano è figlio dell'ascolto,
ทั้งภายในและภายนอก พระเยซูเจ้าทรงต้องการมิตรภาพความไว้เนื้อ
chiamato a vivere con la parola di Dio a portata di mano.
เชื่อใจ ความรัก และความ ใกล้ชิดจากเรา
Chiediamoci oggi se siamo figli dell'ascolto,
เพื่อจะช่วยเราให้เข้าใจและยอมรับความเป็นจริงอันน่าอัศจรรย์
se troviamo tempo per la parola di Dio, se diamo spazio e attenzione
ใจว่า เราเป็นที่รักของพระองค์เสมอ
ai fratelli e alle sorelle,
และไม่มีวันที่จะโดดเดี่ยว
se sappiamo ascoltare,
การอยู่ร่วมกับผู้เลี้ยง
che l'altro si esprima fino alla fine,
แกะที่ดีทำให้เราดำเนินชีวิตตามประสบการณ์เหมือนอย่างเพลง
non tagliare.
สดุดีที่ยี่สิบสาม
Chi ascolta gli altri
เรื่องผู้เลี้ยงที่ดีที่กล่าวไว้ในข้อสี่ว่า
sa ascoltare anche il Signore e viceversa. E sperimento una cosa molto bella,
แม้ข้าพเจ้าจะต้องเดินไป ในหุบเขา
ciò che il Signore stesso ascolta.
ที่มืดมิด ข้าพเจ้าก็จะไม่กลัว
Ci ascolta
อันตรายใดๆ
quando lo preghiamo,
เพราะพระองค์
quando ci confidiamo con Lui,
ทรงอยู่กับข้าพเจ้า
quando lo invochiamo.
พระเจ้าทรงค้ำจุนเราในความทุกข์ยาก ของเรา
Ascoltare Gesù diventa così la via per scoprire che Egli ci conosce.
ทั้งในยามยากลำบากและ ในวิกฤตต่างๆโดย
Ecco il secondo verbo,
เฉพาะอย่างยิ่งในยามที่ เราพบว่า
che riguarda il buon pastore.
พระเจ้าทรงรู้จักและทรงรักเรา
Egli conosce le sue pecore,
ดังนั้นพ่อจึงอยาก
ma ciò non significa solo che sa molte cose su di noi.
จะเชื้อเชิญ พวกเราให้ ถาม ตัวเราเองดูซิว่าเราจะยอม
Le sa.
ให้พระเจ้าเข้า
Conoscere in senso biblico vuol dire anche amare.
มาประทับอยู่ในชีวิตของเรา และแบ่งปันการ ทดลองและความยากลำบากของเรา
Vuol dire che il Signore, mentre ci legge dentro,
ทั้งหมดกับพระองค์หรือเปล่า
ci vuole bene,
เพื่อที่เราจะได้สัมผัสกับความใกล้ชิด
non ci condanna.
ความเมตตาและความอ่อนโยนของพระองค์ในฐานะพระผู้อภิบาล
Se lo ascoltiamo scopriamo questo, che il Signore ci ama.
ผู้ประเสริฐของเรา
La via per scoprire l'amore del Signore è ascoltarlo.
ที่สุดพระองค์
Allora il rapporto con Lui vuole donarci una conoscenza nuova e meravigliosa,
ทรงมุ่งไปยังกริยาสุดท้ายในพระวรสารวันนี้ก็คือติดตามพระองค์ตรัสอธิบายว่า
quella di saperci sempre amati da Lui e quindi mai lasciati soli a noi stessi.
ไม่ว่าผู้ ติดตามพระเจ้าจะไปไหน พระองค์ก็จะเสด็จตามไป
Anche se vado per una valle oscura,
ในหนทางและทิศทาง เดียวกันนั้น
non temo alcun male,
เหมือนอย่างผู้ เลี้ยงแกะที่ดีที่พวกเขาจะตามหาแกะที่พลัด
perché tu sei con me.
หลงหรือต้องการความเมตตาและความรักจากเรา
Soprattutto nelle sofferenze, nelle fatiche, nelle crisi che sono buone.
พวกเขาจะออกไปตามหาผู้คนที่หายไปจนพบ
Ascoltano,
จะให้ความสนใจ
si sentono conosciuti dal Signore e, e dopo tante volte in cui ho sperimentato la sua vicinanza, la sua compassione,
กับผู้คนที่ อยู่ไกลห่าง ใส่ใจต่อสถานการณ์ของผู้ ทนทุกข์ รู้จักโศกเศร้าไปกับผู้คนที่ร่ำไห้
la sua tenerezza, che idea ho io del Signore?
พวกเขาจะยื่นมือออกไปให้ความช่วย เหลือเพื่อนพี่น้องของพวกเขา
Il Signore vicino, il Signore buon pastore.
และช่วยแบกรับปัญหาต่างๆที่เขาหรือเธอประสบ
Questa direzione va a cercare chi è perduto, si interessa di chi è lontano,
ดังนั้นเราก็ต้องถาม ตัวเราเองด้วย
prende a cuore la situazione di chi soffre,
ว่า เราจะยอมให้พระ
sa piangere con chi piange,
เยซูเจ้าทรงรักเราอยู่ เพียง ฝ่ายเดียวหรือเปล่า
tende la mano al prossimo, se lo carica sulle spalle.
หรือว่าเราจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อ เลียนแบบอย่างพระองค์
E io
โดยยื่นมือออกไปให้ความช่วยเหลือเพื่อนพี่
mi lascio
น้องของเรา
amare da Gesù
ดังที่พระเจ้าทรงยื่น
e dal, dal,
พระหัตถ์เข้ามาช่วย เหลือเรา
dal lasciarci amare passo a amarlo, a imitarlo?
และดังนั้นพ่อจึงขอพระมารดาผู้ได้รับ พระพร
La Vergine Santa ci aiuti ad ascoltare Cristo,
โปรด ทรงช่วยเราให้รับฟังพระคริสต์ทำความ รู้จักพระองค์ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นอยู่เสมอ
ascoltare Cristo, conoscerlo sempre di più
และติดตามพระองค์ไปใน
e seguirlo sulla via del servizio.
หนทาง แห่งการรับใช้
Ascoltare, conoscerlo e seguirlo.